ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ ผมเดียวธนัทวันนี้ผมจะมาแนะนำรถกระบะหัวเดียว แบรนด์ตลาด กับ Toyota Revo ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับขุมพลังขนาด สองพันแปดร้อย ซีซี เป็นตัว J plus ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์มือสอง เลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งมาที่ หกหมื่นสี่พัน กิโลเป็นรถบ้านมือเดียว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาตรวจสอบโครงสร้าง เริ่มจากฝากระโปรงด้านบน นี่ สีใสสวยวิ้ง ของเรานี่ปรับสภาพให้ใหม่นะครับเดิมทีเนี่ยมามันจะมีริ้วรอยผ่านการใช้งานมาของเรานี่เคลียร์สีอาบน้ำให้นะครับย้ำคันนี้รถไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่มีพลิกคว่ำหรือตัดต่อมาหน้าหลังนี่น็อตฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับ ไฟหน้าโค multi-reflector นะครับเลนนิสัยเลย หน้ากระจัง ตรงกลางโลโก้โตโยต้าด้านล่างนะครับจะเป็นตัวกันชนขึ้นรูปชิ้นเดียว ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอก สองพันแปดร้อย ซีซี บอกเลยว่าอัตราเร่งนี่แรงจัดประหยัดจริง นะครับผมเอาไป test drive มาแล้วไปทดลองขับมาแล้วขับดีนะช่วงล่างนี่ถือว่าเกาะถนนแบบดีเยี่ยมด้วย รถด้านหลังนี่ไม่มีแหนบบรรทุกนะครับเป็นรถ standard เดิมๆเจ้าของเก่าเป็นลักษณะเอาไว้ใช้งานรับส่งพนักงานเกี่ยวกับงานออกบูธหรืองาน Exhibition ไม่ได้บรรทุกหนักนะ เดิมทีเนี่ยรถ นะครับมีหลังคา เอาไว้รับส่งคนงาน จะเป็นเบาะสองแถว นะครับไม่ใช่รถสาธารณะนะย้ำ ด้านข้าง โครงสร้าง หนึ่ง สอง สามไม่ได้ใบหวยให้ตรวจสอบดูว่าสีนี่เสมอกัน กระจกมองข้างรุ่นนี้ ปรับพับด้วยระบบไฟฟ้านอกจากนั้น ยังมีตัวไฟเลี้ยวด้านข้างมือจับประตูแบบโครเมียม ฝาครอบล้อติดตั้งมาจากโรงงาน ยาง ขนาด สองหนึ่งห้า หกสิบห้า อาร์ สิบหก เป็นล้อขอบสิบหกนิ้ว ช่วงล่างนี่ไฮไลท์เลยเดี๋ยวเพื่อนๆตรวจสอบดู ซุ้มล้อ นะครับซุ้มนี่สีเดิมเลยนะครับคัสซี ไม่มีผุ ไม่มีคราบสนิม โครงสร้างฝั่งด้านขวา หนึ่ง สอง สาม สีเสมอกัน กระบะ liner จะเป็นของ Toyota นะครับติดตั้งมาจากโรงงาน สภาพริ้วรอยมีผ่านการใช้งานมา ตรวจสอบอุบัติเหตุด้านหลังดูยังไง ที่ผมชี้เม็ดอาร์ค ฝั่งด้านขวา นะครับเม็ดอาร์คนี่เดิม ด้านซ้ายสังเกตตัวนี้นะครับตัวรอย spot ที่พับเหล็กแบบนี้ ถ้ามันปิดเนี่ยแสดงว่าปิดจากสีโป๊รถมันมีทำสีมานะครับหรือมาอุบัติเหตุมาสัญลักษณ์ตัวนี้ ห้า แอล ก็คือด้านซ้าย นะครับตัวกาบด้านข้างเนี้ยผมจะสื่อว่ารถเดิมๆ standard เขาตรวจสอบกันแบบนี้ กระบะท้ายนะครับ ซีลตะเข็บตัวนี้นะครับซีลเดิมจากโรงงาน ตรวจสอบดูได้เลย ไฟท้ายด้านหลังฝั่งด้านขวาเลนนิสัยสวยเลยนะครับสัญลักษณ์ Hilux Revo ไฟเบรก ดวงที่สาม กันชนท้ายอันนี้เปลี่ยนใหม่ให้เลย เดิมทีมันก็จะมีริ้วรอยตัวพลาสติกเนี้ยชอบหลุดนะครับเราก็เลยเปลี่ยน อันใหม่ให้เลยนะครับ ช่วงล่าง นี่ ยางอะไร เดี๋ยวให้ตรวจสอบตัวถัง ที่ผม พยายามจะซูมให้ดูเห็นไหมครับรถเนี่ยถ้ามันผ่านการใช้งานมาหรือมันโดนกระแทกหรือมันมีการบรรทุกหนักมาเนี่ยลอนกระบะพวกนี้ มันจะบุบหรือมันจะ ลักษณะเป็นยังไงอะลอนมันจะเสียหายนะครับแต่ตัวเนี้ย เพื่อนๆตรวจสอบดูได้เลย ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่ เฟืองท้ายเฟืองท้ายเดิมเลยแหนบย้ำว่าคันนี้แหนบไม่มีใส่บรรทุกเลยนะครับ รอยสนิม นะครับคราบน้ำมันรอยเยิ้มต่างๆเพื่อนๆตรวจสอบดูได้ ของเรานี่คัดสรรรถสภาพดีๆนะครับรถไม่ดีเราไม่ขาย รถไม่ดีเราไม่จำหน่าย กุญแจรีโมทสองดอก นะครับ แล้วก็ตัวนี้กุญแจสำรองอีกหนึ่งดอกพร้อมกับตัวชิปกุญแจ ล็อก unlock เดี๋ยวจะพาไปตรวจสอบสภาพภายใน ว้าว ดูดีนะ นะครับเลขไมล์หกหมื่นกิโล ท่านผู้ชมลองตรวจสอบจากสายตาของตัวท่านเอง เริ่มจากด้านบนผ้าสักหลาด นะครับ ไฟส่องแผนที่ ตัวนี้อ่าใช้งานได้แบบ สมบูรณ์เลยตัวนี้ก็จะมีตัวที่ใส่แว่นตา สองพันแปด J Plus เนี่ยมันจะแตกต่างกว่ารุ่นธรรมดาก็คือตัวนี้นะครับจะมีกระจกไฟฟ้าและมันจะมีตัวโหมดเอ่อ Eco Mode นะครับ คอนโซลกลางตัวนี้ เบาะ เบาะนี่แยกนะครับ ซ้ายขวา แล้วเบาะด้านคนขับนี่สามารถปรับสูงต่ำ กระจกด้านข้างนี่จะมีปรับพับด้วยระบบไฟฟ้าแล้ว นะครับที่มันจะพิเศษกว่าตัว ธรรมดา ถุงลมนิรภัย เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้จะมีระบบ safety เวลาสตาร์ทเครื่องจะต้องเหยียบคลัตช์ป้องกันการเข้าเกียร์ค้างไว้แล้วรถมันวิ่งไปด้านหน้าหรือกระแทกไปด้านหน้า อ่า ด้านบนนี่ภายในนี่จะเป็นสีดำ สีดำเนี่ยมันจะทำให้รถเนี่ยดูดุดันดูมีมิตินะครับทำให้สปอร์ตแล้วก็หรูหรา ถุงลมนิรภัยซ้ายขวานะครับจะมีสวิตช์ตัดระบบการทำงานของถุงถุงลมนิรภัย ผ้าเบาะ ผ้าสักหลาด ดีไซน์ลายกราฟิก เบาะนี่ฟองน้ำด้านข้างปีกนี่ไม่มีเปื่อยนะฟองน้ำไม่มีแตก คอนโซลด้านหน้า นะครับ มีเก๊ะใส่ของด้านบน ด้านล่างก็จะเป็นตัวเก๊ะมาพร้อมกับตัวกุญแจล็อก book service มีครบกระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้ง <laughs> กระเป๋าสีดำแหมเรียกเขาเสียเลยกระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งนี่ book service มีมาครบเป็นรถบ้านมือเดียวย้ำนะครับเป็นรถบ้านมือเดียว ท่านใดที่สนใจก็สามารถมาตรวจสอบมา test drive ของเรานี่ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกรังสิตซิตี้ถนนรังสิตปทุมธานี อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ติดตามในโซเชียลมีเดียเพจ Facebook เดียวสมาร์ทคาร์ ติดตามรถใน YouTube เดียวสมาร์ทคาร์ Channel เบอร์ติดต่อที่ร้าน ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก เก้า สี่ สี่ เจ็ด เก้า อีกเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก หก ติดตามในโซเชียลมีเดียเพจ Facebook เดียวสมาร์ทคาร์นะครับติดตามรถใน YouTube เดียวสมาร์ทคาร์ Channel ของเรามีเปิดให้บริการทุกวัน ท่านใดที่สนใจก็สามารถมา test drive มาทดลองขับได้เลย จันทร์ถึงเสาร์เวลา แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น หนังนะครับเย็บหนังด้านบนเนี่ยป้องกันรถเนี่ยจอดตากแดดเป็นระยะเวลานานๆก็พูดง่ายๆคือตัวคอนโซลด้านบนจะได้ไม่แตกนะครับมันก็จะเคลือบเป็นตัวหนังแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีดำอีกทีหนึ่ง พวงมาลัยจะเป็นแบบ ยูริเทน สามก้าน ขนาดใหญ่ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย สัญลักษณ์ Toyota นะครับ สังเกต เดี๋ยวขอปิดวิทยุก่อนแล้วกันนะ สังเกตตัวนี้รถเนี่ยถ้ามันผ่านการใช้งานมาเยอะเนี่ยตัวผิวสัมผัสตัวนี้มันจะมันเลื่อมเกิดมาจาก คราบน้ำมันบริเวณมือของเรานะครับจับถูเป็นระยะเวลานานๆแต่รถคันนี้เพื่อนๆตรวจสอบดูได้เลย ผมจะบอกว่าคันนี้มันผ่านการใช้งานมาน้อยองค์ประกอบเราดูตรวจสอบกับเลขไมล์ รถเลขไมล์หกหมื่นสี่พัน นะครับถ้าพวงมาลัยแบบนี้มันเลื่อมเนี่ยแสดงว่ารถเนี่ยมันมีการกอไมล์มาแต่คันนี้ผมจะสื่อว่าไมล์แท้ตรวจสอบได้เลยนะครับคันนี้มีประวัติเข้าศูนย์บริการตลอดนะเข้าศูนย์ Toyota ตรวจเช็คตามระยะทาง สามารถเอาข้อมูลรถนะครับทะเบียนรถ นะแล้วก็เลขคัสซีเลขตัวถังเนี่ยไปขอประวัติย้อนหลังจากโชว์รูมโตโยต้าว่ารถคันนี้ มีประวัติการเข้าศูนย์มายังไงบ้างทางศูนย์โตโยต้าเขาจะให้ข้อมูลมา ช่องแอร์จะเป็นแบบบิดอนาล็อก นะครับสามช่องขนาดใหญ่ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ทิศทาง แอร์ ไม่ใช่ทิศทางแอร์ดิเป็นตัวปรับระดับ ด้านด้านขวานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวน้ำยาเร่งน้ำยาแอร์ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นทิศทาง ของลมบนล่างนะครับสัมผัสด้านหน้าหรือไล่ฝ้า เราก็สามารถปรับโหมดตามที่เราต้องการได้เลย ตัวนี้ช่องช่องแอร์นะครับ ลมเข้าลมออกอันนี้ผมผ่านไปเลยแล้วกันเนอะ อ่าคอนโซลกลาง ตัวนี้เกียร์ เดินหน้าห้า speed เครื่องเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าบอกเลยว่าแรงจัดประหยัดจริงอัตราเร่งนี้หลังติดเบาะเลยนะผมได้ทดสอบมาแล้วได้ test drive มาแล้ว โหมด Eco นะครับโหมด Power โหมดตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็จะเข้าโหมดการประหยัดน้ำมัน ตัวนี้ก็อัตราเร่งนะครับ ก็แล้วแต่ดุลพินิจเลย ท่านใดที่เท้าหนักเท้าเบาก็เลือกเอาได้เลย ที่เท้าแขนมาพร้อมกับตัวช่องใส่ของขนาดใหญ่ นะครับ ผ้าเบาะฝั่งคนขับ ดีไซน์ลายกราฟิกนะครับตัวผ้าตรงกลาง ของเรานี่ทำคาสปาให้ใหม่หมดเลยนะ ท่านใดที่สนใจนะครับต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพ อ่าบริการจัดส่งรถ ทั่วประเทศ ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้มันออนไลน์กันหมดแล้ว นะครับเตรียมเอกสารเอาไว้ได้เลยเดี๋ยวเราจะส่งไฟแนนซ์ของเราเนี่ยจะมีสาขาเครือข่ายไฟแนนซ์เนี่ยให้ทุกบริษัททั่วประเทศย้ำนะครับเอกสาร จัดเตรียมก็จะมีสี่อย่างหลักๆทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ใบรับรองเงินเดือนหรือสลิปคาร์บอน สุดท้ายนี่ statement จำเป็นต้องมีนะครับ เราจะไปกู้เงินเขานะครับเราก็ควรที่จะเอาเอกสารประกอบให้แบบครบถ้วน นะเอกสารตรวจสอบเจ้าเจ้าที่ไฟแนนซ์เซ็น เคสต่างจังหวัดก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน พอหลังจากนั้นทราบผลเนี่ยเราก็จะทำการส่งมอบรถหรือเราจะนัดกันอีกทีหนึ่ง ล่าสุดนี้ผมส่งให้ ฝรั่งนะครับชาวรัสเซียเป็นต่างชาติชาวรัสเซีย อยู่ภูเก็ตนะครับโอนจองมา หนึ่งหมื่น บาท หลังจากนั้นนี่ผมก็เอารถไปส่งขึ้นเทรลเลอร์รอรถเต็มประมาณ สี่ถึงห้า วัน นะครับพร้อมเดินทางปลายทางอยู่ที่หาดราไวย์แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยผมก็แจ้งกับทางชาวต่างชาตินะครับชาวรัสเซียว่ารถเทรลเลอร์กำลังจะออกกันนะ ช่วยโอนตังมาให้เต็ม นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะจะส่งมอบรถ ขึ้นเทรลเลอร์ให้ ทางบริษัทรถเนี่ยเขาก็จะออก ออกใบรับรถนะครับ แล้วก็จะติดจะติดต่อกับทางปลายทางผู้รับ อ่าอันนี้เรามีบริการส่งรถให้ เดี๋ยวนี้ซื้อขายออนไลน์มันก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ ท่านใดที่สนใจอย่างคันนี้ ก็โอนจองเข้ามาก่อนนะครับ โอนจองมาก่อนเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการส่งมอบ รายละเอียดต่างๆเนี่ยเราก็จะพยายามให้คุณลูกค้าเนี่ยตรวจสอบทุกซอกทุกมุม นะให้เห็นกันไปเลยเราขายกันแบบชัดเจนตรงไปตรงมานะครับ อันนี้เลขคัสซีด้านหลังนะ รถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ จะดึงขอบยางกระดูกงูนะครับ ให้เพื่อนๆตรวจสอบให้ดูว่ารถเนี่ยมันมีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อมาเนี่ย มันดูยังไง สังเกตตัวนี้ไอตัวรอย spot พวกนี้มันนะครับมันจะ เป็นรอยกลมแบบนี้มันจะเป็นเกิดมาจากลายผลิตก็คือ robot นะครับประกบเหล็กสอง สองชั้นนะครับระหว่างด้านในกับด้านนอกเนี่ย ถ้ามันปิดแบบนี้ แสดงว่ามันโดนปิดจากสีโป๊ะ รถมันมีอุบัติเหตุหนัก เสามันหักมาหรือพลิกคว่ำมานะครับเวลาเราจับหรือสัมผัสไปเนี่ยมันต้องเรียบเสมอกัน มันจะต้องไม่สากมือนะ ถ้ามันสากมือแสดงว่ามันมีการพ่นสีมา มีการทำสีมาแล้วก็ดูน็อตเบอร์สิบตัวนี้น็อตแก้ม ฝั่งด้านขวาเนี่ยประกอบ น็อตเดิมน็อตไม่มีขยับ สติกเกอร์ นะครับตัวนี้ ถ้ามันมีการทำสีมาหมายถึงว่าตัวซอกหรือซับประตูด้านใน นะครับมันจะสากมือตัวนี้มันจะโดนปิดจากตัว สติกเกอร์นะครับเวลาเราจับไปมันจะลักษณะเหมือนกับเป็นตัวนูนแล้วมันจะสะดุดมือแต่สติกเกอร์เดิมๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนที่เห็นแบบนี้มันจะเป็นตัวตัวเคลือบพลาสติกนะครับมันจะมีหลุดออกมาได้บ้าง แล้วก็ตัวตัวนี้นะครับตัวหูล็อก ดูนะครับตัวด้านในเนี่ยรูพวกนี้ มันจะไม่มีการขยับหรือไม่มีการตอกมา อันนี้วิธีการสังเกตนะ พรมผ้ายาง ใต้คอนโซล นะครับนี่ ส่องให้เห็นทุกอนูไปเลย ช่องเกียร์ กระจกไฟฟ้า ฝั่งด้านขวา test อ่าตำแหน่ง auto ขึ้นลง Central lock ปลดล็อกนะครับ กระจกฝั่ง ด้านซ้าย สวิตช์กระจกมองข้าง แอล อาร์ อาร์ ก็คือด้านขวานะครับ นี่ ขึ้นลง ซ้ายขวา พับด้วยระบบไฟฟ้า ฟังก์ชันครบ โครงสร้างฝั่งด้านซ้าย เม็ดอาร์คอยู่ครบ น็อตแก้มเบอร์สิบ อ่ะช่วงล่าง ฝั่งด้านซ้าย เป็นไงครับ อันนี้เดิมๆเลยนะ จะเร่งเครื่องดูนะครับอ่ะเพื่อนๆลองตรวจสอบดูได้เลย ให้ตรวจสอบเล่มทะเบียน เป็นรถมือเดียว ตอนป้ายแดงนะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด จด สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียน สิบเอ็ด ตุลา สองห้าหกศูนย์ เครื่องยนต์ สองพันแปด ดีเซล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า นะครับจัดไฟแนนซ์ชัยภาคโอนมาเอ่อตอนนี้เป็นผู้ครอบครองก่อนก็คือนางขวัญเรือนเล็กปทุม หลังจากนั้นนี่ผ่อนหมดนะครับก็โอนมาเป็นชื่อของ นางสาวอ่ะเขาเปลี่ยนคำนำหน้านะครับเปลี่ยนนามสกุล เป็นนางสาวขวัญเรืองเสียงใส นะครับเป็นรถมือเดียว นี่ดูได้เลย เมื่อตอนต้นรายการผมแจ้งว่ารถคันนี้นะครับเดิมทีเนี่ยเป็นป้ายฟ้า ก็คือเป็น ตัวนี้ หน้าสิบแปดนะครับเจ้าที่นี่ลงข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนจากประเภทเดิมรยสอง ทะเบียนนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นรยสาม ก็คือ รถเนี่ย ไม่ใช่รถสาธารณะนะย้ำนะครับ แค่ว่าเขาใส่หลังคาแล้วก็เอาไว้รับส่งคนงานเป็นเบาะที่นั่งสองแถว นะครับเลยก็จะต้องจดทะเบียนให้ถูกประเภทไม่งั้นโดนตำรวจจับ เป็นป้ายฟ้าพูดง่ายๆหลังจากนั้นเนี่ย ก็ทำการเปลี่ยน เป็นรถบรรทุกเหมือนเดิมเนี่ยตัวนี้รยสามนะครับเป็นลักษณะก็คือกระบะบรรทุกแบบไม่มีหลังคา อันนี้ปกติเลยนะครับย้ำว่าไม่ใช่รถสาธารณะนะท่านใดที่มีข้อสงสัยก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยถ้ารีบ ก็โอนจองเข้ามาก่อนได้เลย จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน จองมาแล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านรถไม่ตรงปกของเรานี่คือเงินจองให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจสอบภายในห้องเครื่อง ฝาเดิมฝาแท้สังเกตยังไง สติกเกอร์ บนฝากระโปรง น็อตฝากระโปรงน็อตด้านบนน็อตเดิมน็อตไม่มีขยับ นะครับทั้งด้านบนและด้านล่าง ที่ผมซูม โค้งแขนฝั่งด้านขวาตัวนี้ ถ้าเป็น Toyota Revo มันจะมีตัวพลาสติกปิดนะครับเราก็ลองดึงตัวนี้ มันจะมีกิ๊บอ่า พอดึงขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นน็อตเบอร์สิบ ด้านใน นะครับ น็อตไม่มีขยับ ซับนอกซับในซุ้มล้อ นี่ เห็นไหมครับรอยสปอต ตำแหน่งพวกนี้ คานด้านหน้า นะครับตรงรอยต่อ เดิมจากโรงงาน ร่องรูเหลี่ยมพวกนี้ มาต้องไม่ผิดรูปนะครับ คานด้านหน้า เส้นตัวนี้ นะครับมันจะเกิดจากรอยสึก ของ เหล็ก ค้ำฝากระโปรงเอาขึ้นเอาลงเป็นระยะเวลานานๆสีมันจะหลุดเวลามันสัมผัสกันบ่อยๆ ถ้ามันไม่มีเลยแสดงว่ารถเนี่ยมันมีอุบัติเหตุมาหรือคานด้านหน้ามันมีทำสีมาแต่ถ้ารถเดิมๆ standard เนี่ยมันจะต้องเกิดจากรอยสึกแบบนี้ นอกจากนั้น ตัวนี้ นะครับ สัญลักษณ์ตัว R ก็คือด้านขวา จะต้องอยู่ครบ ถ้าเป็นฝั่งด้านซ้ายสัญลักษณ์ตัว L สี คานหม้อน้ำหรือคานด้านหน้าเนี่ย มันต้องเก่ากว่าด้านนอกนะครับมันจะใหม่เหมือนด้านนอกเนี่ยแสดงว่ารถมันมีทำสีมาหรือคานมันโดนเปลี่ยนมา โครงแขนฝั่งด้านซ้าย น็อตเบอร์สิบน็อตไม่มีขยับ ซับนอกซับใน Toyota Revo นะครับแผ่นเพจ จะอยู่ด้านซ้าย ตัวนี้มันจะบอก serial number เลขเครื่องเลขถังวันเดือนปีที่ผลิต ตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผลิตปี สองพันสิบเจ็ด บอกเลขเครื่องเลขถังครบเลยรีเวทจะต้องเป็นรีเวท สีขาวเดิมจากโรงงาน สติกเกอร์มอก ทำเสริมเติมแต่งไม่ได้นะครับ ปลอมแปลงเอกสารราชการมีความผิดมันจะมีเฉพาะของใครของมันเท่านั้น ซุ้มล้อ รอยซีลพวกนี้ นะครับ เดิมโรงงานมันจะเป็นรอยซีลแบบนี้ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องเพื่อนๆลองตรวจสอบดูได้เลย การวัดน้ำมันเครื่องนะครับดึงให้ดูว่ามันมีไอออกมาไหมมีน้ำมันพุ่งออกมาหรือเปล่า ถ้ารถเครื่องหลวมเนี่ยควันเนี่ย นะครับมันจะออกมาเหมือนลักษณะเราเป็นควันบุหรี่เลยแล้วน้ำมันเครื่องมันจะกระเด็นออกมาแต่รถคันนี้วิ่ง หกหมื่น เพื่อนๆลองตรวจสอบดูได้เลย เครื่องคอมเร็วแล้ว หัวน็อต ด้านล่างนี่บอกเลยว่ารถไม่เคยเปิดฝา ไม่เคยแต่งซ่อมหนัก นะครับเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ ปากกา คิว ซี เนี่ยจากโรงงานเนี่ยยังอยู่ครบ อย่างตัวเนี้ย เป็นไงครับ รอย mark ตำแหน่งต่างๆนี่เพื่อนๆลองตรวจสอบดูได้ คันนี้ใหม่จริงๆเลขไมล์แค่ หกหมื่นสี่พัน กิโลไมล์แท้ด้วย ตรวจสอบประวัติจากศูนย์บริการได้นะครับ น่าใช้ รถใหม่เจ็ดเอ่อรถใหม่หกแสนกว่า นะครับคันนี้ตกมาเหลือครึ่ง ปีสิบเจ็ดถึงปีจะลึกไปนิดนึงแต่บอกเลยว่าได้สภาพนี้และเลขไมล์ขนาดนี้ข้อสำคัญเป็นรถกระบะตอนเดียวนี่ เลขไมล์น้อยและสภาพแบบนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมก็ไม่ได้ว่ารถผมสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่สภาพนี้ผมก็ว่าประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านใดที่สนใจก็ลองมามาตรวจสอบพาช่างมาดูได้เลยนะครับ ช่วงสุดท้ายกับราคา Toyota Hilux Revo สองจุดแปด J Plus หัวเดียว สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถ สี่พันเก้าร้อย นะครับเป็นค่าประกันชั้นสองค่าโอนค่ากรค่าจัด ผ่อนหกปีหรือเจ็ดสิบสองเดือน เจ็ดพันสามร้อย เจ็ดปีหรือแปดสิบสี่เดือน หกพันแปดร้อย จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับต่างจังหวัดก็ออกรถได้ จัดส่งรถทั่วประเทศ ท่านใดที่สนใจ นะครับรีบเลยด่วนเลย ท่านใดที่ต้องการมาดูรถนะครับแผนที่ใน Google เดียวสมาร์ทคาร์รังสิตปทุมธานี หรือ ผ่านมารังสิตปทุมธานีนะครับสังเกตทีมป้ายหน้าร้านน้ำเงินเหลืองเดียวสมาร์ทคาร์ หารถคุณภาพดีได้ที่นี่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก เก้า สี่ สี่ เจ็ด เก้า ถนนรังสิตปทุมธานีนะครับ มุ่งหน้าตลาดพูนทรัพย์ ที่ผมชี้ซ้ายมือนี่แยกแฟลตปลาทอง นะครับ ชิดซ้ายมา เลี้ยวซ้าย จอดรถด้านในอย่าจอดด้านนอกนะครับด้านหลังเนี่ยจะมี ที่จอดรถข้างออฟฟิศ นี่คันนี้เดี๋ยวผมจะขายภายในเดือนนี้นะครับมีลูกค้า inbox กันเข้ามาเยอะ นะแต่ยังไม่เจอเจ้าของตัวจริง เดี๋ยวผมจะขายในโซเชียลนี่แหละ นะครับท่านใดที่สนใจรถกระบะราคา สองแสนกว่าบาท คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดได้รถกระบะสี่ประตูได้เครื่อง สองพันห้าร้อย ข้อสำคัญมีจมูกมีอินเตอร์คูลเลอร์แล้วสภาพนี้ ไม่เป็นสองรองใคร กระบะเชฟโรเลตโคโลราโด แซด เจ็ดสิบเอ็ด สองพันสิบแปด ล้อแม็กใหม่ขอบสิบแปดจัดทรงให้เรียบร้อย วันนี้ผมเดียวธนัท ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังท่านใดมีข้อเสนอแนะมีคอมเมนต์ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างเข้าไปได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ